เห็นบ้านที่นี่แล้วอยากได้มากๆ The Plant บางนา กม ห้า ศรีนครินทร์โครงการใหม่ใกล้เมกะบางนาเพียง เจ็ดสิบแปด ยูนิตเท่านั้น บรรยากาศดีน่าอยู่มีหอคอยที่เป็นเหมือนแลนด์มาร์คหน้าโครงการ สวนขนาดใหญ่ฟังก์ชันหลากหลายมานั่งพักผ่อนหรือวิ่งออกกำลังกาย และยังมีพื้นที่multi-sport อีกด้วย บ้านดีไซน์ใหม่สไตล์ Modern Barn House บ้านแฝดฟังก์ชันบ้านเดี่ยว และหลังนี้โบเวอรี่พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ตารางเมตร ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ ภายในบ้านโปร่งโล่งสบาย ห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่นั่งดูทีวีได้ทั้งวัน เชื่อมต่อส่วนทานอาหารวางโต๊ะขนาด สี่ถึงหก ที่นั่งได้ หรือเดินออกสวนข้างบ้านแบบนี้ได้เลย ห้องครัวแยกเป็นสัดส่วน พื้นที่กว้างทำเคาน์เตอร์ครัวได้สองฝั่ง และยังเชื่อมออกหลังบ้านได้ด้วย มีห้องนอนชั้นล่างเหมาะกับผู้สูงอายุ หรือทำเป็นห้องทำงาน และอยู่ติดกับห้องน้ำให้ฟังก์ชันมาครบ มาที่ชั้น สอง ห้อง Master Bedroom ได้พื้นที่กว้าง วางเตียง king size และยังมีมุมโต๊ะทำงาน หรือทำมุมพักผ่อน พร้อมช่องแสงกับระเบียงส่วนตัวอีกด้วย ด้านในเป็น Walk-in Closet วางตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ได้ พร้อมห้องน้ำในตัว ฟังก์ชันครบทั้งส่วนแห้งส่วนเปียก ห้องนอน สอง และ สาม ขนาดใกล้เคียงกัน พื้นที่วางโต๊ะตู้เตียงได้ครบ ห้องนอน สอง จะมีระเบียงส่วนตัวขนาดใหญ่แบบเอาชุดโต๊ะนั่งมาวางได้เลย ส่วนห้องน้ำอยู่ติดกันใช้งานสะดวก ชีวิตใหม่ในแบบที่เราเลือกเอง The Plant บางนา กม ห้า ศรีนครินทร์เริ่ม สี่จุดเก้าเก้า ล้านบาท สอบถามโทร หนึ่งเจ็ดสามเก้า ได้เลยครับ